สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หนึ่ง และนักเรียนที่อยู่ทางไกลทั้งหมดนะคะ เอ่อ เจอกันอีกแล้วนะคะใน อี พี ที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง มารยาทในการแสดงความคิดเห็น นะคะ รายวิชาภาษาไทย รหัสทสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกคน นะคะ ครูผู้สอนนางสาวเซียะไน้กาสาดาวเรืองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดู มารยาทในการแสดงความคิดเห็นว่ามีอย่างไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนจดทันนักเรียนจดเลยนะ ข้อที่หนึ่งนะคะภาษาในการแสดงความคิดเห็นต้องเป็นภาษา ที่สุภาพชัดเจนเข้าใจง่าย นะคะมีความสมเหตุสมผล นะ เช่นมีเหตุผลนั่นเองต้องมีเหตุและมีผล แล้วก็ตรงประเด็น ตรงตามหัวข้อที่กำหนด อ่านออก นะคะ แล้วลายมือก็สวยด้วยนะคะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ข้อมูลหลักฐานที่นำมาใช้ประกอบความคิดเห็นต้องเป็นเรื่องจริงเท่านั้น ใช่ไหมคะนักเรียน ทุกอย่างที่ นักเรียนให้ความคิดเห็นมาเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่จริงไม่ใช่ข้อมูลเท็จ หรือจุดประสงค์เพื่อที่จะหลอกลวงพูดแล้วหลอกลวงพูดกลับไปกลับมาพูดไม่คือพูดไม่ตรงประเด็นนั่นเอง ต้องเป็นเรื่องจริงๆนะคะ เหมือนกับคนพูดโกหกอะนะแสดงว่าคนนั้นพูดไม่จริง ใช้คำที่พูดเท็จนะแล้วทำให้เรื่องมันเนี่ยมันจะเสีย เสียนะคะ อย่างเช่นเพื่อนทะเลาะกันเนี้ยคนนั้นพูดอย่างนี้ คนนี้พูดอีกอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งฟังแล้วก็เอามาฟังเอามาพูดให้อีกคนหนึ่งฟังก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันนี่คือเรื่องที่ไม่จริงไม่สมควรที่จะเอามาพูดนะคะมารยาทในการใช้ความคิดเห็นนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ควรใช้น้ำเสียงที่ นุ่มนวล นะ แต่ หนักแน่น น่าเชื่อถือได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป พูดเสียงกำลังดีกำลังดีบางคนนี่พูด พูดไปตะโกนไป นะไม่ได้นะคะต้องพูดเสียงที่ นุ่มนวล แต่มีความหนักแน่นและก็น่าเชื่อถือได้ด้วยนะไม่พูดเสียงดังจนเกินไปหรือตะโกนพูดไม่เอานะคะ ไม่ห้วนหรือกระด้างจนเกินไป ถ้าห้วนห้วนเช่นไม่มีคำลงท้ายเช่นค่ะ ครับอะไรเงี้ยกระด้าง ไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ได้นะเป็นเสียงที่กระด้างไม่ดีนะคะ ไม่แสดงอารมณ์โกรธหรือว่าไม่พอใจ สมมุติว่าถ้าเราโกรธจริงๆแล้วเราก็เก็บไว้ในใจนะอย่าไปเอาออกมาให้ใครเขาเห็นเราต้องสะกด จิตใจเราโดยที่ไม่ให้เราโกรธหรือว่าไม่พอใจใครง่ายๆนะคะข้อที่สามนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่นะคะ ใช้กิริยาท่าทางที่ทำไมคะ สุภาพเรียบร้อยนะใช้ ไม่แสดงท่าทางก้าวร้าว นะคะ เป็นไงคะก้าวร้าว ก็คือพูดเสียงดัง นะพูดไม่เพราะอะไรเงี้ยเราเรียกว่าก้าวร้าวเช่นยืนเท้าเอวเงี้ย ชี้หน้าชี้หน้าอีกฝ่ายหนึ่งได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะเราต้องใจเย็นๆนะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่ายืนเท้าเอวอย่าชี้หน้าอีกฝ่ายหนึ่งถ้าหากเราเกิดอารมณ์จริงๆครูแนะนำเลยว่าให้ทำอะไรอมมะนาวไว้อืมอมมะนาวไว้นักเรียน นะอมมะนาวหรืออมน้ำเอาไว้ก็ได้นักเรียนถ้าเราโมโหนะคะเทคนิคหรือทุบโต๊ะแรงๆเนี่ยได้ไหมลูก นะถ้าไม่พอใจใครได้ไหมไม่ได้นะอย่าไปทุบโต๊ะ นะอย่าไปชี้หน้าเขา อย่าไปมองหน้าเขาแบบดุๆนะมีหลายอย่างนะที่เป็นท่าทางที่ก้าวร้าวไม่สุภาพนั่นเองครูก็เห็นบ่อยนะคะ แต่ ส่วนใหญ่จะเออนักเรียนน่ารักอยู่แล้วไม่มีหรอกไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้หรอกนะคะอ่า ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะคะ ไม่พูดเพื่อเอาชนะ คำว่าเอาชนะ เช่นนักเรียนเถียงกันเนี่ย เธอ ทำไมเธอไม่ทำการบ้านส่งครูงานกลุ่มอ่ะทำไมเธอไม่ทำล่ะอะไรอย่างนี้อีกคนนึงก็บอกว่า เราไม่ว่างเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เถียงกันไปเถียงกันมาทำไมอ่ะแล้วทำไมเธอไม่ทำล่ะก็เถียงกันไปเถียงมาคือพูดแล้วจะเอาชนะให้ได้นะคะไม่พูดเพื่อเอาชนะ ต้องใช้เหตุผลเป็นสำคัญ ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองและยอมรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่ง หนักอย่างหนักแน่นและถูกต้องด้วยนะต้องหนักแน่นและถูกต้องด้วยฟังก่อนนักเรียนว่าทำไมเพื่อนถึงไม่ช่วยงานเราเขามีเหตุผลอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งหรือเป็นสำคัญนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟัง ไม่พูดแทรก หรือพูดขัดจังหวะในขณะที่ผู้อื่นกำลังแสดงความคิดเห็นนั่นเอง นะคะ คือเราต้องฟังเขาพูดก่อน ฟังเขาพูดให้จบก่อน แล้วเราถึงจะเอามา เอ่อพูดกันนะฟังพูดและอีกฝ่ายหนึ่งถึงจะพูด อตอบเขาว่าจะพูดอย่างไรนะคะ อ่า เรื่องมารยาทใน มารยาทในการแสดงความคิดเห็นก็มีทั้งหมดหกข้อนะถ้านักเรียนจดทันนักเรียนก็จดเลยนะ นะถ้าจดไม่ทันก็สต็อปไว้แล้วก็จด ลงไปในสมุดด้วยนะคะ หรือว่านักเรียนไปฟัง ฟังคำบรรยายที่ครูบรรยายเนี่ยซ้ำอีกก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูการพูดแนะนำตัวเองว่าเราจะพูดอย่างไรเพราะนักเรียนจะต้องออกมาพูดหน้าชั้นเรียนทุกคนอยู่แล้วนะคะการพูดแนะนำตนเองนะ การพูดแนะนำตนเองเป็นการพูดที่แทรกอยู่กับการพูดลักษณะต่างๆ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่จะทำให้ผู้ฟังมีความรู้เกี่ยวกับผู้พูดการแนะนำตน จะให้รายละเอียดแตกต่างกันไป ตามลักษณะการพูดแต่ละประเภทซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้เป็นข้อๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง นะ การพูดแนะนำตนในกลุ่มของนักเรียนเป็นการพูดที่มีจุดประสงค์เพื่อทำความรู้จักในหมู่เพื่อน หรือแนะนำตัวในขณะทำกิจกรรม ควรระบุรายละเอียดสำคัญก็คือ หนึ่ง นักเรียนจะต้องบอกชื่อ นามสกุลนะ เวลาแนะนำตัวสวัสดีค่ะดิฉัน เด็กหญิงศิลา รักษา รักษานะบอกชื่อบอกนามสกุลข้อที่สองรายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาหมายถึงว่า นักเรียนจบการศึกษาอะไรนะคะหรือว่า อยู่ในระหว่างเรียน ชั้นอะไรนั่นเองนะคะสามที่อยู่ปัจจุบันหรือภูมิลำเนาเดิมนั่นเอง นะว่านักเรียนเนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดอะไรเออเช่นจังหวัดสมุทรปราการ บ้านเกิดอยู่ไหนอ่าเช่นบ้านเกิดอยู่ชัยภูมิอะไรเงี้ยเราก็บอกให้ละเอียดนิดนึงนะคะข้อที่สี่ความสามารถพิเศษอะไร เช่น สามารถเล่นกีฬาได้ ร้องเพลงได้นะเล่นกีฬาได้ร้องเพลงได้นะแล้วก็เล่นอะไรอีกมากมายที่นักเรียนมีความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองนะคะการแนะนำตัว ข้อที่ห้ากิจกรรมที่น่าสนใจ ต้องการมีส่วนร่วมปฏิบัติกิจกรรมนะคะเช่นกิจกรรมอะไรที่นักเรียนอชอบเป็นพิเศษนะคะเช่นกิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยกีฬาสี หรือว่าทำงานช่วยครูทำงานเกี่ยวกับสารวัตรนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะกิจกรรมที่เด่นๆนะคะต่อไปข้อสองใหญ่นะคะการพูดแนะนำตนเพื่อเข้าปฏิบัติงานหรือรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชา ควรระบุถึงประเด็นสำคัญคือ ก็เช่นเดียวกัน ข้อที่หนึ่งบอกชื่อและนามสกุลนะคะข้อที่สองรายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษา จบชั้นอะไรสูงสุดก็บอกเข้าไปนะคะข้อที่สามตำแหน่งหน้าที่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ว่ามีอะไรบ้างนะก็เหมือนกับนักเรียนไปสมัครงานนั่นเองนะคะไปปฏิบัติงานก็คือสมัครงานนั่นเองต่อผู้บังคับบัญชาว่านักเรียนจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งอะไรอ่าเช่นเป็นตำแหน่งอ่าเลขาเงี้ยนะคะก็ได้นะนักเรียนก็บอกไปเขาจะได้รู้รายละเอียดของเราต่อไปข้อสามใหญ่การแนะนำบุคคลอื่นในงานสังคมหรือในที่ประชุมต่างๆโดยให้รายละเอียดดังนี้ดังนี้นะข้อที่หนึ่งก็เช่นเดียวกันบอกชื่อนามสกุลนะว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรข้อสองความสามารถของผู้ของผู้ที่เราจะแนะนำนะคะข้อที่สามไม่ควรแนะนำอย่างยืดยาวหรือไม่นำเรื่องส่วนตัวที่จะทำให้ผู้อื่นอับอายหรือตะขิดตะขวงใจมาพูดนะเราไม่ควรเอาสิ่งที่ไม่ดีมาพูดนั่นเองนะคะข้อที่สี่การแนะนำบุคคลให้ผู้อื่นรู้จักต้องใช้คำพูดเพื่อสร้างไมตรีที่ดีระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่ายนะคะ อ่า อ่าย้อนกลับมาดูใหม่นะคะ อ่าการพูดแนะนำตัวการพูดแนะนำตนเองนะก็มีทั้งหมดสามข้อใหญ่นะคะ อ่า ข้อที่สองนะคะการพูดแนะนำเพื่อเชิงปฏิบัติหรือรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชานะคะข้อที่สาม การแนะนำบุคคลอื่นใน ในงานสังคมหรือในที่ประชุมต่างๆนะคะ ต่อไป จะเป็นตัวอย่างนะคะการแนะนำตัวอย่างการแนะนำตัวในชุมชน ในชุมชนนะคะ ชุมนุมชนนะคะในที่ที่เอ่ออะไรอะ เวลาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยนะคะอ่านี่ครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่า ว่าเวลาที่นักเรียนจะ เอ่อ ออกมาพูดรายงานแนะนำตัวเองเนี่ยนะนะจะนักเรียนจะแนะนำอย่างไรอ่านะอ่า อ่าฟังนะคะ ตัวอย่างการแนะนำตัวเองในที่ชุมชนชุมนุมชนนะคะ ท่านประธานและสมาชิก ชมรมพัฒนาชีวิต ทุกท่าน ดิฉันขอขอบคุณพิธีกรมากค่ะ ที่ให้โอกาสดิฉันได้แนะนำตัวเอง ดิฉันนางสาววรดาพิมพลอย เกิดไกลหน่อยนะคะที่อำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ มาอยู่กรุงเทพนี้ก็สี่ปีแล้วโดยดิฉันทำงานเป็นพนักงานขายที่ร้านใบแก้ว ดิฉันเรียนเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนใกล้บ้านนั่นเองค่ะ ความที่เป็นคนที่ช่างพูด หลังจากจบแล้วเพื่อนก็เลยชวนมาทำงานที่ถูกกับนิสัยของตัวเองก็เลยมา ก็เลยมาและเนื่องจากดิฉันไม่มีโอกาสได้เรียนต่อจึงเห็นว่าการศึกษาทางไกลนี้ จะช่วยให้ดิฉันพัฒนาชีวิต ได้ดียิ่งขึ้น แทนการศึกษาในโรงเรียนจึงสมัครเป็นสมาชิกและต่อไป จะตั้งใจเรียนและร่วมทำกิจกรรม ทุกๆกิจกรรมค่ะ ปัจจุบันดิฉันพักอยู่ที่ร้าน ที่ดิฉันทำงานอยู่นั่นแหละค่ะ ถ้ามีเรื่องใดที่จะ ให้ทำติดต่อได้ที่ร้านนั้นเลยนะคะสำหรับที่อยู่ ของร้านมีอยู่ในทะเบียนรายชื่อนักศึกษาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะอันนี้นะคะนักเรียน เป็นตัวอย่างการแนะนำตัวเองอ่าในที่ชุมนุมชนนั่นเองคือเขาเขาพูดไปก็คือเขาก็อยากจะได้งาน ดีๆทำอยากจะเรียนต่อนะเรียนต่อทางการเพราะจบแค่มสามเองใช่ไหมคะเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนเขาก็เลยอยาก จะมา เรียนต่อทางไกลอันนี้นะคะ เรียนต่อทางไกลอันนี้นะคะอ่านี่เป็นตัวอย่างต่อไปกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนลองเขียนการแนะนำตัวเองนะคะใน ในที่ชุมนุมชนนั่นเองที่ตัวอย่างที่ครูให้มาอันนี้ แต่นักเรียนอย่าลอกอันนี้นะ ให้นักเรียนเขียนมาใหม่นะ อ่า ให้นักเรียนเขียนตัวอย่างมา ประมาณ ห้าถึงสิบ บรรทัด ลงไปในสมุด นะคะ ได้ไหมคะ อ่า ได้นะคะ น่าจะได้นะคะ อ่า ต่อไป กิจกรรมที่ครูให้ไปนะคะ ก็ วันนี้ครูก็ สอนแค่นี้มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ไปเขียนกิจกรรมให้ครูด้วยนะคะ คนละประมาณ ห้าถึงสิบ บรรทัด อี พี ที่สี่นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ